สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่ยามก็จะมาเล่าเรื่องของชุดบล็อกชุดแรกที่พี่ยามคิดว่าใครก็แล้วแต่ที่จะเริ่มต้นการเป็นช่าง หรือแม้กระทั่งการซื้อเอามาใช้งานไว้ในบ้านเนี่ยควรจะมี ชุดแรกที่พี่ยามมีก็คือชุดบล็อกของ Koche 111 ชิ้น ซึ่งพี่ยามก็เอาไว้ใช้งานถึงปัจจุบัน ใช้มากกว่าชุดบล็อกราคาแพงอีกเนื่องจากว่ามันเก็บใส่กล่องไว้ แล้วมีอุปกรณ์ครบมากเวลาพี่ยามกลับบ้านต่างจังหวัดหรือไปทำงานในสวนไปทำงานในแปลงชุดนี้ก็จะถือเป็นชุดที่ต้องมีติดไว้ประจำตัวเลยมันมีครบจริงๆในราคาประมาณ 2,000 บาทเนี่ยเรามีชุดบล็อกมีค่อนข้างหลายตัวเลือกเหมือนกัน แต่ทำไมพี่ยาม ชอบของ Koche เหตุที่ชอบก็เพราะ Koche น่าจะเป็นชุดบล็อกที่มีการผลิตแล้วก็ทำการตลาดมานาน ถึงแม้ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากจีนเหมือนกัน แต่พี่ยามก็เห็นว่ามันอยู่ในตลาดมานานแล้วผ่านการใช้งานแม้กระทั่ง ในอู่รถยนต์ต่างจังหวัดเนี่ยบางแห่งนะพี่ยามยังเห็นเขาใช้ชุดบล็อก Koche ในการทำงานเลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อน คำว่าชุดบล็อกชุดแรกเนี่ยเราต้องการชุดแบบไหนล่ะ2หุน3หุนหรือ4หุน แต่ถ้าเราลงลึกไปหน่อยนึงถ้าเป็นงานรถยนต์งานมอเตอร์ไซค์มี4หุนงานจบ แต่ถ้าเป็นงานพวกเครื่องใช้ในบ้าน ปั๊มน้ำเครื่องใช้ในสวนเนี่ย บางอย่างจบที่2หุนคือชุดขนาดเล็กถ้าเราไปแยกซื้ออย่างเช่นว่าซื้อชุดด้ามฟรี4หุน2หุนแล้วก็ไปซื้อลูกบล็อกขนาดที่เราต้องการใช้งานมาอย่างละ4ลูก4เบอร์เนี่ยแค่นั้นราคานะครับซื้อไปซื้อมาคิดว่าโอ้ยซื้อทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆสะสมไป แต่ว่างบมันบานปลายสิสู้เริ่มต้นวันแรกเราซื้อจากไอ้ชุดที่เป็นชุดที่พอใช้งานได้เนี่ยก่อน พี่ยามพี่เป็นอย่างนั้นนะใครที่มีลูกหลานเรียนช่างยนต์ช่างกลปวชปวสเนี่ยซื้อให้เขาเป็นเครื่องใช้ประจำตัวเลยให้เขาเรียนรู้การใช้งานไปใครที่อยากจะมีชุดบล็อกไว้ใช้ในบ้านก็ซื้อแบบนี้เลยชุดที่มันรวมๆมา อันนี้พี่ยามต้องบอกกันว่าที่พี่ยามพูดเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับยี่ห้อ Koche เพียงแต่อยากจะมาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังถ้าเกิดใครจะเอาแนวคิด จะเอาตัวชุดที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชุดอื่น ไปซื้อยี่ห้ออื่นที่มันมีประสิทธิภาพดีกว่าหรือประสิทธิภาพใกล้เคียงกันในราคาแล้วก็ประเภทของเครื่องมือที่ตัวเองอยากได้พี่ยามก็ยินดี อย่างของ Koche เนี่ยสิ่งที่พี่ยามชอบก็คือมันมาครบจริงๆ เห็นไหมครับในกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยสิ่งที่เราได้คือหลักๆเลยนะเป็นชุดบล็อก4หุนกับ2หุน ดูที่ตัว4หุนก่อน ตัว4หุนเนี่ย ปกติถ้าเราพูดถึงตัวชุดด้ามขันฟรีกับชุดลูกบล็อกเนี่ย แน่นอนครับไอตัวหัวใจหลักก็คือตัวกรอกแกรกหรือตัวด้ามฟรีเนี่ยอันนี้เป็นด้ามฟรีขนาด10 นิ้ว กำลังดีเลยด้ามเป็นด้ามยางใช้งานได้กระชับมือดีแล้วเวลาที่เราออกภาคสนามออกไปใช้งานจริงเนี่ยพี่ยามก็ใช้มันบ่อยนะเวลาซ่อมมอไซค์ประสิทธิภาพก็ดีครับ ตัวหัวมันเนี่ยเป็นหัวที่ประเภท ปลดเร็วด้วยสามารถที่จะกดปุ่มกริบ เอาลูกบล็อกใส่มาได้ด้ามกรอกแกกของ Koche เนี่ย ก็เป็นด้ามประเภทรูปทรงรูปไข่ความหนาความบางก็ไม่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่ทำทรงนี้เท่าไหร่ ใช้งานสลับซ้ายขวาได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวลูกบล็อกก็ให้ลูกบล็อกเบอร์อะไรมาบ้าง ลูกบล็อกสำหรับขนาด4หุนก็จะมีรวมมาให้ทั้งหมด18ลูกตั้งแต่เบอร์10ถึงเบอร์32แล้วก็จะมีลูกบล็อกยาวมา4ลูกเบอร์14 15 17 19มีข้อต่อ ที่เรียกว่าตัว extension bar นะครับเป็นข้อที่มันใช้ในการต่อบล็อกได้เนี่ย มีมาให้2อันก็คือขนาด5นิ้วกับขนาด10นิ้ว แล้วก็จะมีตัวข้ออ่อน ที่เรียกเป็นจอยเนี่ยมาให้1อัน มีลูกบล็อกหัวเทียนที่ใช้ขนาด4หุน2ลูกก็คือเบอร์16กับเบอร์21มีด้ามบล็อกหรือด้ามแข็งเนี่ยนะครับสำหรับลูกบล็อกขนาด4หุนมาให้1อันความยาว15นิ้วเพียงพอต่อการใช้งานตัวด้ามแข็งนี่ใช้อะไรครับตัวด้ามแข็งก็จะใช้เวลาที่เราไปขันตำแหน่งที่น็อตยึดติดแน่นๆด้ามก็แก่ขันไม่ออกเนี่ยแนะนำให้ใช้ไอ้ตัวด้ามที่เป็นด้ามแข็งเนี่ย ในการขันนอกจากนี้ก็จะมี slide bar หรือตัว T เนี่ยนะครับ มาให้ด้วยตัวนี้ก็ใช้ในกรณีที่เราต้องการขันบริเวณที่ ต้องการให้ตำแหน่งลูกบล็อกมันขึ้นไปขึ้นมาได้เฉพาะตัวขนาด4หุนให้มานี่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วคราวนี้เรามาดูชุดเล็กบ้างชุดเล็กเนี่ยก็คือชุดลูกบล็อกขนาด2หุน2หุนเนี่ยตัวลูกบล็อกให้มา13ลูกมีตั้งแต่เบอร์4ถึงเบอร์14ขนาดเป็นมิลลิเมตรนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานในการซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมปั๊มน้ำซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน แล้วก็มีลูกบล็อกยาวขนาด2หุนเนี่ยให้8ลูกบล็อกยาวให้เบอร์6เบอร์7เบอร์8เบอร์9ไปถึงเบอร์13ตัวบล็อกยาวเนี่ยปกติก็เอาไว้ขันน็อตในตำแหน่งที่มันอยู่ลึกลงไป ใช้งานได้คือปกติบางคนพอพูดถึงตัวบล็อกยาวอาจจะนึกถึงที่เราเรียกว่าประแจแหวน เยื้องศูนย์ใช่ไหมครับที่มันจะมี แหวนเนี่ยสอดลงไป ใส่ หัวน็อตได้ กรณีเนี้ยเราไม่มีตัวแหวนเยื้องศูนย์เราก็ดัดแปลงลูกบล็อกยาวนี่ก็ได้มาเสียบ แล้วก็เอาไปใช้งานขนาด2หุนเนี่ยก็เหมือนเดิมครับก็มีข้อต่อมาให้2ข้อ5เซนกับตัว10เซน มีด้ามเลื่อนจับลูกบล็อกตัวทีมาให้ก็ครบเพียงพอต่อการใช้งานนี่นะครับเฉพาะ2ชุดเนี่ยถ้าเราไปซื้อแยกชุดกันเนี่ยบางทีชุดหนึ่งก็ตกประมาณ700ถึง800 บาท ถ้าเรามาซื้อรวมเนี่ยราคามันก็ลดลงไปอีกบางคนถามว่าคุ้มไหมขนาดนี้คุ้มครับแต่อย่างที่บอกครับคลิปนี้พี่ยามไม่ได้ขายของจะมาชี้ดูว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราได้อะไรไหม ยี่ห้อหนึ่งก็ให้มาคล้ายๆนี่เหมือนกันที่แตกต่างกันบ้างก็มีรายละเอียดเล็กน้อย ครับนอกจากหัวใจของมันซึ่งเป็นชุดลูกบล็อกขนาด2หุนกับ4หุน แล้วก็อุปกรณ์ประกอบซึ่งให้มา ครบแล้วเฉพาะ2หุนกับ4หุนถ้าเกิดไปซื้อแยกหรือซื้อมาใช้งาน มันก็ต้องมีละ 1,500 1,600 หรือบางทีอาจถึง 2,000 ด้วยซ้ำไปแต่อันนี้สิ่งที่เราได้เพิ่มมาคืออุปกรณ์ประกอบนี่ครับลูกบล็อกเดือยโผมีมาให้17ลูกลูกบล็อกเดือยโผเนี่ยใช้งานขันน็อตตัวเมียแล้วก็จะมีดอกไขควงมาให้อีก19ดอกโหจะให้เยอะไปไหน อันนี้พูดไปไหมเดี๋ยวเหมือนเซลล์จริงๆพี่ยามไม่ใช่เซลล์นะแต่พี่ยามพยายามบอกว่าถ้าเราซื้อแล้วมันครบจบ ในกระเป๋าเดียวเนี่ย ก็ซื้อเถอะครับนอกนั้นยังมีแหวนข้างปากตายให้อีก5ตัว ไขควง ด้ามสลับ อีก1ด้ามมีไขควงที่ใช้กับลูกบล็อกหรือว่าตัวเดือยโผขนาด2หุนมาอีก มีคีมปากรวมขนาด6นิ้ว ทั้งหมดเนี้ยที่เห็นเนี่ยนะครับ111ชิ้นราคาปัจจุบันนี้ก็ ไม่เกิน 2,200 หรอกถามว่าใช้งานดีไหมพี่ยามว่าคุ้มราคานะ ที่ว่าคุ้มราคาเนี่ยพี่ยามก็เคยลองเปรียบเทียบกับของที่มันแพงเนี่ยสิ่งที่ Koche ทำสู้ของแพงไม่ได้1ตัวโครเมียมที่มันชุบผิวเนี่ย มันกระเทาะเร็ว 2ผนังบล็อก บางคนบอกว่าบอบบางไปนิดนึง แต่จากประสบการณ์ในการใช้งานของพี่ยามก็ยังไม่เคยเห็นมีใครขันลูกบล็อกของ Koche จนกระทั่งมันแตกหรือมันเสียหายหรือทำให้ชิ้นงานเสียหายนะอีกตัวหนึ่งแหวนข้างปากตาย บางคนว่าโอ้อันนี้บางกว่ายี่ห้ออื่นที่เขามีขายแยกอันนี้จริงครับบางกว่าจริงๆเพราะนั้นการใช้งานเนี่ยถ้าเรารู้ขีดจำกัดมันเนี่ย มันก็สามารถจะเลือกใช้งานหรือว่าสามารถที่จะพยายามที่จะทำให้ชิ้นงานมันออกมาดีได้จากที่เรามาทั้งหมดประเด็นที่พี่ยามอยากจะบอกก็คือ ถ้าเราต้องการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือสักชิ้นหนึ่ง ที่เป็นชิ้นประจำตัวประจำบ้านประจำอู่ หรือใครที่เป็นช่างเริ่มต้นเนี่ย เราเริ่มต้นจากชุดกล่องอย่างเงี้ยดีกว่าครับไปไหนพกพาไปทั้งกล่องแก้ปัญหาใช้งานได้เก็บได้สะดวกไม่เป็นการซื้อแบบเบี้ยหัวแตกก็คือซื้อนั้นชิ้นหนึ่งที่หนึ่งรวมๆแล้ว 4-5 พันยังได้ไม่เท่าอันนี้เลย เพราะนั้นเนี่ยอันนี้จึงเป็นกล่องเครื่องมือที่ น่าจะพิจารณาสำหรับช่างมือใหม่ทุกคน เน้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อยี่ห้อ Koche ยี่ห้ออื่นที่มีในตลาดโฮบายาชิ ฟิออน ซาต้า ยูโรคิงทูน อะไรก็ได้ที่มันซื้อมาแล้วใช้งานได้ในงบประมาณที่เราพอจะจ่าย พอซื้อมาใช้งานให้คุ้มค่า ดูแลรักษาให้ดี มันใช้งานกับเราได้ มันอยู่กับเราได้ตลอดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ